กลับมาติดตามข่าวช่วงที่ 2 กันต่อนะคะ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 จันทบุรีได้สนธิกำลังร่วมกับทหารโชว์จับผลงาน 2 หนุ่มพ่อค้ายาบ้ายาเสพติดรายใหญ่พร้อมของกลางเป็นยาบ้ายาไอซ์และเงินสดรวมกว่าครึ่งล้านบาทค่ะวันที่ 28 สิงหาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 กองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 และชุดปฏิบัติการข่าวโครงการปฏิบัติการข่าวเพื่อความมั่นคงร่วมกันโชว์ผลงานวางแผนล่อซื้อรวบ2หนุ่มพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นพบของกลางบนรถมียาบ้ายาไอซ์และเงินสดกว่าครึ่งล้านสักทอดรับมาจากเอเย่นนักศึกษาสถาบันชื่อดังที่จังหวัดระยองที่ห้องสืบสวนการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกฉัตรมงคลพ้นภัยผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 พร้อมด้วยพันตำรวจโทถาปนนท์หน่อพงศ์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 เจ้าหน้าที่การทหารหลายภาคส่วนร่วมแถลงผลการจับกุมนายเกริกไกรทองโชติหรือหยุ่มอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 291/1 หมู่ที่ 5 ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด และนายปิยะรู้ตระกูล หรือเติ้ล อายุ 28 ปี อยู่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 4 ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด พร้อมของกลางยาบ้าสีส้ม พิมพ์อักษร WY จำนวน 158 เม็ด ยาไอซ์จำนวน 5.23 กรัม อาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. จำนวน 1 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน เครื่องชั่งดิจิตอลและถุงพลาสติกปิดผนึกสำหรับบรรจุยาไอซ์พร้อมอุปกรณ์การเสพ เงินสด 44,780 บาท สร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 3 เส้น สมุดบัญชีธนาคารบัตร ATM และสมุดบัญชีรายชื่อลูกค้าที่มีภูมิลำเนาทั้งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดจำนวนกว่า 200 ชื่อ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 500,000 บาท ทางด้านพันตำรวจเอกฉัตรมงคลพ้นภัย ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 เปิดเผยว่า พฤติการจับกุมสืบเนื่องจากทางหน่วยการข่าวกกตชด 11 ได้รับแจ้งว่าผู้ต้องหาทั้งสองราย มีพฤติกรรมนำยาบ้ายาเสพติดและยาไอซ์ลักลอบขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด เข้าข่ายเป็นพ่อค้ารายใหญ่อันดับต้นๆ ตามหมายจับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่การทหาร กองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดทำการวางแผนล่อซื้อ โดยนัดหมายผู้ต้องหาให้นำยาเสพติดมาส่งให้กับสายลับ ที่บริเวณสะพานท่าจอด ทางฝั่งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เมื่อพบผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงิน หมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 3080 ตราด ซึ่งมีข้อมูลตรงกับที่ได้รับแจ้ง ขับเข้ามายังจุดนัดหมาย ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม ซึ่งจากการค้นพบยาบ้ายาไอซ์อาวุธปืน เงินสด ตลอดจนของกลางอีกหลายรายการซุกซ่อนอยู่ในตัวผู้ต้องหาและภายในรถ จึงได้ควบคุมตัวมาสอบขยายผล จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพ ว่ามีพฤติกรรมลักลอบค้ายาเสพติด ให้กับกลุ่มวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดมานานร่วม 2 ปี โดยรับยาเสพติดมาจากนายปู ไม่ทราบนามสกุล เอเย่นรายใหญ่ เบื้องต้นทราบว่านายปูเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง หลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองราย ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมกันนี้จะได้ทำการสืบสวนขยายผลติดตามจับตัวนายปู นักศึกษาเอเย่นรายใหญ่ที่ยังลอยนวลมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ